วัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋ก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะสำหรับใครนะวันนี้มองหารถ SUV ขนาดเล็กอยู่นะคะ เป็นรถยอดนิยมด้วยนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ แล้วก็เป็นรถที่ลูกค้าหากันเยอะนะคะ ใช้กันดีมากๆในท้องถนนนะคะ วันนี้จะพาดูนะคะมีทั้งระบบแบบไฮบริด HEV นะคะแล้วก็ระบบแบบเบนซินนะคะมานำเสนอลูกค้านั่นเองนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะราคาดีนะคะแล้วก็1นะคะระบบความปลอดภัยในเรื่องของการใช้รถเยอะมากๆนะคะ แล้วแต่ละคันบอกได้เลยว่าคัดเกรด A มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเกดพาชมแต่ละคันกันเลย ว่าคันไหนจะน่าสนใจบ้างนะคะ มาดูสีขาวคันแรกกันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นระบบแบบไฮบริดนะ จะเป็น Toyota Corolla Cross นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2022 ไมล์การใช้งาน 93,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 759,000 บาท ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่งด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ อยากทราบข้อมูลคันนี้เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของตัวรถ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์ปรึกษาเกได้เลยนะคะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้เปิดรถให้ดูนะคะ เพราะว่าปิดรถเรียบร้อยนะคะ เป็นเวลาเลิกงานปิดรถแล้วนะคะ แต่สภาพด้านนอกนะคะบอกได้เลยว่ารถสวยมากๆนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ คันนี้ได้ระบบแบบไฮบริดด้วย ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจแจ้งเกได้เลยนะคะ ราคา 759,000 บาทนะ ได้เป็นระบบแบบไฮบริดแบบนี้เลยนะคะ ออปชั่นต่างๆ ให้มาจัดเต็มเช่นกันนะคะ มาดูอีกคันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีเทานะคะ สีเทาฟ้านะคะ แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ดูแต่งมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สวยมากนะคันนี้แล้วเลขไมล์ไม่เยอะนะคะ เลขไมล์น่าจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 36,000 กิโลเป็นรถปี 2023 ด้วยนะคะ เป็นตัว 1.8 Hybrid Premium นะคะ ราคาอยู่ที่ 789,000 บาทนะ คันนี้นะคะคุ้มมากนะคะ แล้วยางได้เป็นยางมิชลินด้วยนะคะ สุดคุ้มที่สุดแล้วนะคะสำหรับคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาทนะคะ 13,000 บาทต่อเดือนนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดเลยนะคะ ส่วนตัวยางเขาได้เป็นยางมิชลินมานะคะ สุดคุ้มมากๆกับคันนี้ไพมาซี่นะคะ ข้อดีคือนุ่มเงียบนั่นเอง แล้วได้เป็นรถ SUV ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ความแบบ smooth ในการใช้งานแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะได้เป็นขอบ 16 นะคะ ส่วนตัวยางนะเป็นขอบ 16 แม็กได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานโตโยต้าด้วยนะคะ ถือว่าได้รถสภาพแบบที่พร้อมใช้งานมากๆ รถ SUV ขนาดเล็กนะคะ กระจกรถทุกบานยังเป็นของโตโยต้าอยู่ด้วย คันนี้ติดคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจรถปี 2023 คันนี้นะคะ ซึ่งแต่งออปชั่นต่างๆนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ถือว่ารถพร้อมใช้งานเลยนะคะ เลขไมล์การใช้งาน 36,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ สุดคุ้มมากๆเลย รถปี 2023 นะมาดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้สีขาวนะคะ สีขาวคันนี้เป็นรถปี 2022 ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นตัว 1.8 สปอร์ตนั่นเองนะคะ ใครชอบระบบแบบเบนซินแนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota นะคะ Corolla Cross 1.8 Sport ปี 2022 เลขไมล์นะคะ อยู่ที่แสนกับ 2,000 ราคา 629,000 บาท นี่สีขาวด้วยนะคะ ใครหาอยู่นะสำหรับคันนี้ราคาดีกว่าเพื่อน เพราะ 1 ได้เป็นระบบแบบเบนซินนะคะ ไม่ใช่แบบระบบแบบไฮบริดนะอ่ะคันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาท ผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดด้วยนะคะสภาพโครงสร้างรถเดิมทั้งหมด แล้วก็ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกเลยนะคะ ส่วนตัวยางนะคะได้เป็นยางดันลอปนะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะ ได้ยางปีใหม่ๆด้วยนะคะคันนี้ยางปี 2024 นะ แล้วก็สภาพยางนะคะ ใช้กันอีกประมาณ 5 ปีได้เลยนะคะ ด้านในซุ้มล้อไม่มีร่องรอยตัดต่อใดๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้รถโครงสร้างเดิมแบบนี้เลยนะคะ กระจกรถทุกบานยังเป็นของ Toyota ด้วยนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีขาวมุกมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจนะคะ รถปี 2022 นะ 629,000 บาทนะคะ ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่100,000กับ 2,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกได้นะคะ มาดูอีกคันนึงนะคะ ซึ่งเป็นรถที่เท่มากๆ หลังคาดำด้วย นี่คันนี้นะคะได้เป็นตัว Black Top เลยนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross คันนี้ GR Sport นะ ได้หลังคาดำมาแบบนี้โคตรเท่เลยนะ <laughs> บอกได้เลยว่าโคตรเท่มากนะคะ คันนี้นะคะเป็นระบบแบบไฮบริดด้วยนะคะ ชื่อยาวสุดๆเลย Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium Safety GR Sport อย่างยาวนะคะ ราคา 889,000 บาทกับรถปี 2022 ไมล์ 80,000 นี่สภาพเดิมนะคะ สภาพเดิมมากๆ เป็นรถที่น่าใช้งานนะคะ ให้ความสปอร์ต แล้วก็ออปชั่นจัดเต็มมาให้นะคะ ระบบความปลอดภัยมีให้เยอะแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจแจ้งกันได้เลย มาดูรถตัวจริงได้นะคะ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ มาง่ายๆเลยนะคะ ของเราจะเป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ฝั่งขาเข้ามีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่ซอยประมาณ 46 นะคะ ถ้าสนใจนะคะ อยากได้คันไหนนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะ เป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนมีการวิจัยมาแล้วนะ ว่าเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็ใช้ดีอันดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross เป็นรุ่นที่ขายดีของ Toyota ด้วยนะคะ ใครสนใจทั้ง 4 คันนี้นะคะ เก๋ให้ความคุ้มค่าไปแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถสภาพเดิมทั้ง 4 คันเลยนะคะ แล้วมีทั้งระบบแบบเบนซิน ระบบแบบไฮบริด มีทั้งตัวท็อปตัวรองท็อปมีให้หมดเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจนะคะทั้ง 4 คันนี้สุดคุ้มแน่นอนนะ เก๋ให้ความคุ้มค่าไปเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 84 งวด มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะรองรับนะคะ มีไฟแนนซ์หลักรองรับด้วยนะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่งนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ถึงบ้านเลย มีบริการนี้ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจอยากได้คันไหนนะคะ แจ้งกันได้เลย รถสวยทุกคันนะคะ รถสวยทุกคันแล้วก็น่าใช้ทุกคันแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะเก๋อยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ช่วงวันหยุดนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ลูกค้ามาดูรถเยอะมากนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ มาดูรถเช่นกันนะคะ มาดูรถตัวจริง แล้วก็มาทดลองขับกันได้ อยากจัดไฟแนนซ์ที่นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นั่งประจำอยู่ทุกวันนะคะ พกแค่บัตรประชาชนมาใบเดียว แค่บัตรประชาชนใบเดียวมาได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนเอกสารอื่นๆ ค่อยตามมาทีหลังได้เลยนะคะ วันนี้สุดคุ้มแน่นอนกับรถทั้ง 4 คันนี้นะคะ ราคาดีด้วยได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้งานนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ทักไลน์เก๋ได้เบอร์โทรด้านล่างสามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะคะ อยากได้ location อยากได้ข้อมูลการออกรถ หรือว่าอยากได้ข้อมูลตัวรถเพิ่มเติม ทักเกด่วนได้เลยนะคะ เกมอบความคุ้มค่าให้กับทุกท่านแน่นอนนะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเกแน่นอน จะมารีวิวรถสวยๆนะคะ สภาพเดิมๆน่าใช้งานให้ชมกันอีกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะ
อยากได้รถที่ดี มีคุณภาพ ไม่ต้องกลัวจะพลาด ไม่ต้องหวาดกลัว เก๋เพชรยนต์คือคำตอบที่คุณรออยู่